สี่สิบห้าปีล่วงมาแล้ว บุรุษหนุ่มจากทั่วประเทศ นับหมื่นหมื่นคน ที่มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันนั่นคือ การรับใช้ชาติด้วยการสมัครเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบกรุ่นที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ผลการสอบคัดเลือกตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ เจ็ดเจ็ดสาม ทับสองห้าหนึ่งสาม รวม หนึ่งพันสองร้อย คน จุดต้อนรับณสถานีรถไฟวังพง คำประกาศสิทธิ์สั่งขึ้นรถ เข้าค่ายธนรัตน์ อำเภอปราณบุรี เราถูกแยกเป็นหกกองร้อย กองร้อยละสองร้อยคน จากนั้น ก็เข้าสู่ระบบการต้อนรับ ทุกคนแปลงร่าง เหลือแต่กางเกงใน ใครไม่ไหว ลาออกไป นั่งกระโดด ยึดพื้น วิ่ง หมอบ ลุก คลาน กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา ม้วนหน้า ม้วนหลัง เป็นศาสตร์และศิลป์แห่งความทรงจำที่มิรู้ลืม ถูกแล้ว เกมชีวิตเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ตราบใดที่เลือกเดินบนถนนลูกผู้ชายสายนี้ ต้องอดทน อดกลั้น เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ร้อนไหม ไม่ร้อน หิวไหม ไม่หิว ต้องกินไว ขัดฉาก มุดโต๊ะ กินเพื่ออยู่ มิใช่อยู่เพื่อกิน คำสั่งห้วนสั้น เสียงนกหวีดเหมือนเสียงของพระเจ้า รับคำสั่งต้องทำทันที ไม่มีอะไร ที่นักเรียนในสิบ ทำไม่ได้ ทำไม่ไหว ทำไม่ทัน สิทธิเราเท่ากับศูนย์ ต้องทำเป็นระบบ เดินวิ่งต้องพร้อมเท้า ฝึกท่ามือเปล่า เกลาแสงแดดลานสนามบิน เล่นพีที ถอนหญ้า พัฒนา ฝึกสาธิต บริจาคโลหิต กองเกียรติยศ เดินทางไกล ฝึกภาคสนาม ภาคป่า ยิงปืน แม้แต่หลับนก กีฬา ท่องเที่ยวบนยอดเขา สังสรรค์เฮฮา เล่นดนตรี สามร้อยหกสิบห้า วันผ่านไป คำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ ห้าสองหก ทับสองห้าหนึ่งสี่ เลื่อนชั้นปีที่หนึ่ง ขึ้นชั้นปีที่สอง ต้องแยกเหล่า เข้าสู่โรงเรียนใหม่ ใครได้คะแนนสูงสุด ในแต่ละกองร้อย ไปเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหาร เพื่อนเรา หลายคน ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ แสดงท่าฝึกบุคคลเบื้องต้นของกรมยุทธศึกษาทหารบก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นวันภาคภูมิใจ ที่จะได้ติดยศ เป็นผู้หมู่หนุ่มอนาคตไกล และแล้ว ก็ถึงเวลา ที่ต้องแยกย้ายกันไปรับราชการทหาร ทำหน้าที่ของตน ตามหน่วยต่างๆที่รอคอยการท้าทายอยู่เบื้องหน้า เงินเดือนสิบโทชั้นสี่ หกร้อยเก้าสิบบาท ต่อมา ปรับเป็นสิบเอกอันดับหนึ่งชั้นหก เจ็ดร้อยห้าสิบบาท มันมีความหมายสำหรับลูกผู้ชายอย่างเรา สิ่งต่างๆ ที่ได้รับมรดกจากผู้บังคับบัญชา ครูฝึก หรือรุ่นพี่ ที่หล่อหลอมบ่มเพาะมา จนพวกเรา มีชีวิตจิตใจที่คล้ายๆกัน ด้วยมาจากเบ้าหลอมอันเดียวกัน เส้นทางชีวิต ของในสิบหนุ่ม บางคนศึกษาต่อ บางคนบวชเรียนให้พ่อแม่ บางคนแต่งงานมีครอบครัว บางคนอยู่หน่วย หลายคนออกสนามชายแดน จังหวะชีวิตบางคนลาออกไปประกอบอาชีพส่วนตัวตามอุดมการณ์ พวกเรา ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านศึกสงคราม ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ งานป้องกันประเทศ ร่วมรบในยุทธการต่างๆ การฝึกร่วมผสม ร่วมรบกับกองกำลังรักษาสันติภาพ งานมวลชน ตลอดจน การรักษาความสงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บางคน บาดเจ็บ พิการ หลายคนเสียชีวิต ตายในสนามรบ เป็นเกียรติของทหาร วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า แมนคอมแบทจะเปลี่ยนสักกี่คู่ เวลาจะผ่านไปนับถึงบัดนี้ สี่สิบห้า ปี คำว่าเพื่อนรุ่นที่สาม ยังคงไม่จืดจางจากสายเลือดของพวกเรา ยังคงเข้มข้น จารึก อยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป เราจะเป็นพลังแผ่นดิน จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ร้อยหนึ่ง ถึงร้อยหก จากวันนั้น จนถึงวันนี้ สี่สิบห้า ปียินดีที่ได้พบ บุคคลที่เป็นแรงใจสำคัญ ให้เราได้มาพบกันนั่นคือ ครอบครัว ลูกแก้ว เมียขวัญ ร้อยเจ็ด สุดยอด อยู่ไกล เหมือนอยู่ใกล้ ก็ขอใจเธอแลกเบอร์โทร เราเห็นหน้ากันได้ใน FaceTime ได้รวมกลุ่มรับรู้ใน เฟซบุ๊ก ไลน์ ไทม์ไลน์ ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ขอให้เพื่อนๆและครอบครัว จงโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง ปีหน้า เราจะพบกันอีก ด้วยหัวใจรักและผูกพันเช่นนี้ ตลอดไป ตราบนานเท่านาน